สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับนะครับ เข้าสู่รายการ Movie Talk ครับ ผมโจ๊กเกอร์ครับ โอเค วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องล่าสุดจากสตูดิโอจิบลิครับ ก็อย่างที่เคยผ่านตากันนะครับ กับเรื่อง Spirit Away ปอนโยหรือว่าโตโตโร่เพื่อนรักครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็คือเรื่อง The Red Turtle ครับ โดย The Red Turtle นะครับ เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่บอกว่า non dialogue ครับ ก็คือไม่มีบทพูดอะไรครับ ก็คล้ายๆกับหนังเงียบอะครับ ก็เหมือนกับว่าการแสดงท่าทางของตัวละครเนี่ยจะสื่ออารมณ์สื่อเนื้อเรื่องให้เราได้รู้นะ ทีนี้ครับ ถึงพูดถึงตัวหนังมั่ง ตัวหนังเนี่ยก็เนื้อเรื่องคร่าวๆเนี่ยก็จะเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งครับที่ติดอยู่ในเกาะร้างครับ แล้วก็หาทางออกจากเกาะนี้ครับ แต่กระทั่งวันหนึ่งครับ เขากำลังออกล่องแพออกไปใช่ไหม แล้วก็มีเต่าสีแดงครับ ตามชื่อเรื่องเลย มาพังแพของเขา แต่ก็ยังไม่จบแค่นั้นครับ เขาก็ยังพยายามที่จะออกทะเลครั้งครับ แต่ว่าแพเนี่ยก็พังทุกครั้ง เพราะว่าเต่าตัวเนี้ย แต่ว่าฟังดูแล้วเหมือนจะเป็นหนังแอคชั่นใช่ไหม แบบให้คนกับเต่าสู้กัน แต่จริงๆมันไม่ใช่ครับ มันเป็นหนังเกี่ยวกับดราม่ามากกว่า เกี่ยวกับการแบบใช้ชีวิตของคนในป่า แล้วก็ที่มันทำให้ดูน่าสนใจยิ่งกว่านั้นนะครับ ก็คือวันหนึ่งครับ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอะโผล่มา อะไรผมไม่บอกนะว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครมาจากไหน อย่างน้อยก็อยากให้แบบทุกคนได้ลองไปดูกันครับ กับเรื่องนี้ ผมให้คะแนนภาพเลยนะ แบบภาพสวยมากเลยอะ คือมันไม่ใช่วิวท้องฟ้าที่แบบประหลาดไล่ๆสีเหมือนกับอย่างพวก Your Name อะไรเงี้ย แต่มันคือแบบเป็นวิวที่ทุกคนเนี่ยสามารถมองเห็นได้ จากในรูปอะไรเงี้ย แต่ว่าถูกทำให้เป็นแอนิเมชันแล้วว่ามันดูสวยอ่ะ ผมว่าภาพมันสวยมากเลยนะ และยิ่งแบบเราดูรู้ถึงแบบความใส่ใจของทีมงานที่แบบว่าทำการบ้านในเรื่องของการขยับตัวของปูของอะไรของสิ่งประกอบฉากรอบข้างอะไรเงี้ยครับ ผมว่าเป็นเรื่องที่เขาทำได้ดีครับ ซึ่งในหนังเรื่องนี้เนี่ย หลังจากดูจบเนี่ย ตรงเนี้ยจะสปอยนิดนึงครับ เดี๋ยวเตือนไว้ก่อน ผมรู้สึกอย่างแรกเลยคือ เฮ้ย อะไรวะ จบแล้วเนี่ย แม่ง รู้สึกว่าเรายังไม่ได้คำตอบอะไรที่แบบที่ดีเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้เลยอะ นอกจากอะไรที่เรามองเห็นน่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าหนังเรื่องนี้มันดูยากนะ มันก็คือดูได้เรื่อยๆ แต่พอเราดูเสร็จเราจะงงว่าแบบเฮ้ย มันคืออะไรวะ เอาเป็นว่ามันดูง่ายครับ แต่ว่าย่อยยาก ความรู้สึกของผมตอนดูมันคล้ายๆกับ short แอนิเมชันที่มันแปะอยู่หน้าหนังของพิกซ่าครับ แต่ว่าความยาวของมันนะครับ ก็ประมาณ 80 นาทีประมาณนี้เอง ซึ่งผมก็ โอเคนะความยาวมันดูจบก็จบแบบแปลกๆว่าเอ้ยมันจบโอเคเราไม่รู้สึกว่าคาใจแต่เราแค่รู้สึกอย่างหนึ่งว่าแบบเอ้ยทำไมต้องเป็นเต่านะทำไมต้องอย่างนี้ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับหนังเรื่อง The Red Turtle หรือว่าเต่าแดงครับก็ ขอขอบคุณนะครับทาง M Picture ครับที่ให้ตั๋ว เรามาดูในรอบพรีวิวครับ ทีนี้ครับสำหรับแฟนเพจหรือว่าแฟนรายการของเราเนี่ย ที่อยากรับฟัง ความคิดเห็นครับเวอร์ชั่น Movie Talk แบบแท้ๆครับคือสับแหลกรีวิวเนี่ยแบบ spoil ครับ ผมกับพี่ดีมก็คงจะหาเวลามาทำให้ก็ยังไงก็คอยติดตามแล้วกันนะครับหรือถ้าอยากดูมากๆก็ลองคอมเมนต์ไว้อาจจะพิจารณาให้มันขึ้นมาไวขึ้น <laughs> สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวยังไงมีรีวิวเรื่องไหนอีกเนี่ยผมจะพยายามครับมาทำให้ทุกคนได้รับฟังรับชมกันโอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ